ดเขาขยันทำงานจังไม่ขยันก็โอดค่ะขอโทษเด้อที่เขามาเบิง่งนเอาหลินสบายดีอันหลิน อนเป็นเกสวัสดีน้องจ๋าคนน้ำสวัสดีพี่ตูน้ำโมเป็นตะเบิ้ลไปย่มันพี่พี่น้องบไลไัดแต่งโตเลยตื่นมาอาน้ำแล้วก็ใส,ส่เครื่องมาเห็ดงานเลยลืมไปเนาะว่ามีปุ้งคุงสวัสดีครับลิ้ง ทุท่งมคือยังไปดีตูการแสบ บไอรีนลงเมนมาโดยไอลีนเมนตค้างอ๋อบอได้ค้างทำงานสบายเนาะบอได้สบายไอรีนอันนี้มันเป็นวันอทิตยและมันเนบาแน่ตุ๊กตุ๊กมาได้สบายแบบนี้บ่มีงานใด้สบายดอกไอนีืสอวังบ,บ่มีสบายทำงานคนเดียวหรอ ไม่มีเพื่อนทำด้วยเหรอซาซาทำกับเจ้คะ่ะเหมือนตอนนี้องยังไม่มีเพื่อนแต่ว่าตอนนี้น้องน้องคนเดียว แต่น้องสาบ่อ้ายตุกเกี่ยวนะพาเป็นมาเลมาเลสบายดีจ้าน้องสาคนโกสบายดีให้ <laughs> ดิเสียก่อนเบินเสียงอยู่บอีิเว่เสียงน้องได้ยินอยู่สบายดีอลินถ้าเป็นวันธรรมดานะโหจุปิ้นทุกทีอันนี้มันวันมันอาทิตย์แหละพอได้นั่งไหม ดีก่อนอักเสบก่อนกรอนมาให้รักษาหักษาใหา้อากาศอ,อักเสบผู้สาวไเคือ่อขึ้นจะหักเท้ผู้สาวเพื่อ สบายดีวันฝนตกงันซะสบายดีใ,ใกล้ฝนตกแบบยูเื่อฝนตกขังนองแดดแดดเพื่อนสิหักษาให้บลาียตูสวัสดีครับใกล้สบายดีใกล้ แฟนเขาน่นะก่อนให้แฟนทำกคหัออนกว่าเดิมก่อนบายดีไอตุกไอลินไอแอนลุงฟอสวัสดีน้องสาสวัสดีสวัสดีพี่กูหมดยยไลด้ลไล์โดดเลยพี่พี่คลายไปหมดสบายดีดกล้ ทำอะไรกันครับสบายดีครู บางไผ่ก่อนสวัส so, ดีน้องปูสบายดีปูสวัสดีครับพี่ลินพี่อง์กรทุกคูพัดแก so, น ใช้อำนาจเจริญแต่การอากาศ การพนันเล่นแต่ไกลสวนมวยบอลชนกก่อนทอทกันก่อนสบายดีคุณสวยสบายดีพี่นิว้าสบายอดีนสวัสดีครับมีว้า ปูสบายดีเนี่ยวาทำอะไรทานครับตอนเช้าตอนเช้า,อ,าอ่อนชื่อเขาเขากล้องจ้ะชื่อสบาทพัดอ่ะพัดเทเฮดพัดเทเฮดไม่ไมากแต่ผูสาวก่อนไอ้ก่อนดีปู That's because... 互动呼应。<sl ash> Ba bay đi, YouTube bay điều, tik tok, bay đi sợ Youtube youtube, sợ bay youtube sợ bay đi sợ bay điều, bay bay đi แล้วว่าไทยบรซสดเลยว่าเกือบไรเลยขังบ่เข้าใจกันเลยอันนี้นักเลยก่อนก่อนซิเลนแบบนั้นต้องไปทาเน,นี้อออกก่อนก่อนผมนี่นักเลย มูเจออ้จาบบจะาบแม่นจา้จนนจา,จานนเจ๊น้องเขาเป็นนายจ้างนายจ้างนอร่อไปนอนนอนนอเรว่าบบได้ดน เป็นอะไรนะมิววายพี่กดไลค์ให้แล้วนักศึกษาขอบใจเด้อ เก็บอีกคนพี่คนนั้นดูบานอ้ายคาตาทีมหมดแล้วต้นเโยน้ำก่อน

โสดแต่อินน้องโสดเด้องานก็ต้องทำหาคนดูแลหัวใจก็ต้องหาอาภัพงานส่วง น,น,นั่งลุกในแลวไม่เงาคนเยอะแย่โ <c oughs> ต๊ะน้องสาวเพื่ไปหลักมีแต่ตอนได้ไอหลินพลายังไกลดินเขายังไม่แต่งถือว่าไม่มีใจเยะ มีตอนไอมีลแล้วก็อ่อนหัวนำเจ้าไอหินหาพื้นที่เสียบอีกแล้วโอ้ปวดท้องเด็ด,ด,ด <c oughs> คือเบาอเห็นใจเขก,ก็มาไล่น้องสะโดนแล้ว กินแล้วไปยังกินข้าวกินาเด้อน้องากินแล้ววัดกินข้าวัดอีหยังผัดถั่วนะบ้านเฮาเอิ้นโยังเออเอิ้นแบแบบใส่เห็ดผอข้าวแข็งๆกินนึงบ่

บ้านแก่งขามบอน่วัดคุณเชาใส่อีกเนี่ยขอให้สนุกกับพานนะครับน้องสาเหนื่อยวันนี้เพื่อสบายวันหน้าขอบคุณค่ะทางสมุทรสาครน,น้อววันชิ้นไ้กางคืนยี่แต่ว่าน้องกลับไปเลยน้องอยากร้านแหงเบาไว้รักไรเมื่อใดก็พอได้ไร พี่น้องชลงนลายเด้น้องปทองแล้วน้องสิตห้องน้ำกันน้ำมาไลใหม่เด้ออะไรให้นิ่เบิ่งไม่นึงบายบายไๆเอานะ